โอเคไปเราดูกันต่อนะครับที่ PBOC วันนี้พาดหัวข่าวไว้นะว่า แบงก์ชาติจีนนะครับจะยังคงซื้อทองคำต่อไปโอ้โหน่าสนใจนะครับหลังจากที่ซัดมาแล้วนะฮะ13 เดือนติดโอ้โหฟังไม่ผิดนะฮะ13 เดือนติดครับซัดมาตั้งแต่ November นะฮะคือพฤศจิกา 2024 เนี่ยตั้งแต่พฤศจิกา 2024 จนถึงวันนี้นะฮะ13 เดือนแล้วนะฮะที่เมืองจีนแล้วกันซื้อทองไม่หยุดไม่หย่อนนะซื้อทองไม่ยั้งเลยนะฮะแล้วก็ พิสูจน์ให้เห็นแล้วเพราะทองมันขึ้นด้วยแหละนะครับมันก็เลยทำให้เหมือนคล้ายๆกับ DCA แหละมันซื้อมาเรื่อยๆมันก็ได้กำไรนะครับ คำถามคือยังซื้อต่อไปไหมในบทวิเคราะห์ของ Bloomberg ครั้งนี้ยังซื้อต่อไปนะครับ ผมก็มองงั้นนะผมก็มองว่าต้องซื้อต่อไปเพราะว่า บอนด์ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังไม่หมดเลยนะครับก็ยังต้องขายให้หมดก่อนแต่ถ้าหมดเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ค่อยมาว่ากันนะซึ่งปีหน้าเนี่ยก็ไปได้อีกหน่อยนึงนะสำหรับส่วนตัวผมนะเพราะฉะนั้นใครนะฮะเทรดทองใครเก็งกำไรกับทองระวังให้ดีนะครับมันไม่มีสินทรัพย์อะไรหรอกนะครับที่ทำ performance แบบสุดยอดเวอร์วังอลังการทุกปีนะครับเวลามันอย่างทองคำเนี่ยปี 2025 นี่คือเป็นปีพระเอกของเขาเลยนะครับก็ไม่ได้หมายว่าปี 2026 เนี่ยทองคำจะยังคงเป็นทิศนี้นะครับอย่างไม่ต้องดูอะไรมากอย่าง BTC ก็รู้นะฮะ BTC เนี่ยถ้าพูดถึง 2024 นี่คือโคตรพระเอกเลยนะครับเพราะ ETF มันขึ้นมาโคตรเยอะนะครับเรียกว่ากำไรเน็ตๆพอ 2025 เป็นไง มีโดนัลด์ทรัมป์มากะว่าโดนัลด์ทรัมป์จะดันต่อโอ้โหยาวๆเลยนะทุกคนแบบว่ากาวเต็มที่นะฮะต้นปีกับปลายปีเป็นไงตอนนี้นะขาดทุนซะด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นสินทรัพย์อะไรก็ตามนะครับมันจะทำให้มัน2ปีแบบ performance ดีๆแบบเลิศๆเลยมันยากนะยกเว้นประคองประคองเนี่ยอันนี้จะพอได้นะครับ